สำหรับส่วนตกปลานะ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมนะ ไปแย่งชิงไปดักปล้นนะครับ ผมอะตอนแรกไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ในส่วนของนะครับ ของตัวนะ ของไอ้ไข่มุกนะครับ ยังได้เท่าเดิมนะ แต่ว่านะครับ เกมเพิ่งอัปเดตมานะครับ อัปเดตของผมเนี่ยก็คือบวกมา 121 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ เพื่อนๆระหว่างนี้เพื่อนๆก็ไปนะแย่งชิงกันได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับสมมุติว่าตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่า เป้าหมายของเพื่อนๆนะได้ 1,000 นะครับ เราไปเก็บของเขาเนี่ย เราไปปล้นของเขาเนี่ย เราจะได้ 20% นั่นก็คือ 200 นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะแย่งชิงในส่วนของเนี่ยครับ ของอันนี้มาได้นะครับ เราก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่เขาเรียกนะ ในส่วนนี้มันอยู่ที่ความเขาเรียกนะ เฝ้านะ เฝ้าเหมือนกับเฝ้าดูนะ ว่าใครครับ มีหอยเยอะนะ มีแต้มไข่มุกเยอะนะครับ เราก็ไปแย่งชิงคนนั้นนะครับ มาเป็นของเรานั่นเองนะครับ เราก็แย่งชิงนะ แล้วเราก็ต้องระวังด้วยนะ ไม่ให้คนอื่นมาแย่งชิงเรานะ อย่างเช่นคนนี้นะ ผมก็เล็งๆอยู่นะครับ ได้700นะ 700นะ ผมแย่งชิง ผมก็ได้มา100นิดๆนะ เดี๋ยวผมรอให้เขาได้เยอะก่อน แล้วผมก็จะมาแย่งชิงนะครับ ก่อนที่เราจะแย่งชิงครับ เราต้องนะ ในส่วนของเราเนี่ย เราต้องเหมือนกับให้อยู่ให้ได้นะ ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนนะ เราถึงไปแย่งชิงคนอื่นได้นะครับ และตอนแย่งชิงมานะ เพื่อนจะเห็นว่าเรามีเกาะเห็นไหมครับ เกาะ1ชั่วโมงนะ ช่วยเราเหมือนกับ1ชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ให้ใครมาตีเราได้นะครับ แล้วนะบันทึกการต่อสู้เราก็สามารถดูได้นะว่ามีใครที่มาตีเราบ้างนะ ในนี้ครับ ประวัติการเล่นแค่ผมไม่มีนะ ไม่มีใครตีผมนะ เนี่ยประวัติการต่อสู้นะ ผมแย่งชิงของเขามานะ 121 นะ คนที่ถูกแย่งชิงเนี่ยก็จะไม่ได้รับอะไรหรือเปล่านะ ไม่ได้รับเลยนะ หรือเปล่านะ ก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราก็บุกเข้าไปนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างความร้าวฉานมากนะครับ ในส่วนหนึ่งนะ ผมลองเอาปลาที่ตกได้นะ คือปลาตัวนี้นะ เนี่ยมันจะมีรายชื่อปลาอยู่เนี่ยครับ ปลาที่ผมตกได้ตัวเดียวนะ มันเพิ่มเยอะมากนะ เพิ่มสุขภาพในส่วนนี้ ก็คือเพิ่มนะ ในส่วนนี้คือ 80,000 นะ 80,000 SP ไป 80,000 นะครับ จะเห็นว่ามีช่องหลายช่องนะ ผลปลดล็อกนะ ปลดล็อกไปก่อนเลยนะ เนี่ยครับ อันเนี้ยมันจะ เนี่ย เราดูนะครับ เราจะใช้เหรียญนะ ต้อง หมื่น 90,000 นะ ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะเพิ่มได้นะ ผมมีแค่ 43,000 นะ เหรียญตรงนี้เนี่ยได้จากอะไรครับ ได้จากพวกตกปลาแต้มต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะมาตกปลาอีก ก็คือฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อเหมือนเดิมนะ ผมก็จะมาตกปลานะ อีกครั้งหนึ่งนะ ผมอยากได้ตัวสี สีม่วงนะ มันน่าจะได้แต้มเยอะมากๆนะ หรือว่าอะไรก็ได้นะ ผมจะเอามาใส่นะในช่องนั้นนะเพื่อนๆ เฮ้ยฮะ ได้ไหมฮะ ไม่ได้นะ โอ้โห มันได้ยากจริงๆนะ มันต้อง ไข่มุกก็ต้องแย่งชิงนะครับ แล้วปลาก็ได้แต่นางสาวนี่หมายความว่าไงก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย โอ้โห ได้ค่าพลังเยอะมากเลยนะครับ ตอนแรกผมอะได้คือประมาณแค่แบบ เขาเรียกอะไร แค่ 60 กว่าล้านเองนะครับ แต่พอได้ในส่วนของ 80,000 นะ เลือด 80,000 นะ ผมโห ได้ SC มาเยอะมากนะ หมายความว่าการที่เราตกปลานะ จะช่วยให้ค่า สเตตัส นะ ของเพื่อนๆน่ะ ได้มาเยอะมากๆเลยนะ กิจกรรมนี้นะ ผมบอกเลยนะ แบบเพิ่มค่าพลังของเพื่อนได้แบบสุดยอดมากเลยนะฮะ แต่ประเด็นคือมันเปิด มันจับไม่ได้นะ เราอาจจะต้องซื้อเหยื่อมานะ ซื้อเหยื่อมานะ เดี๋ยวผมลองซื้อเหยื่อมานะ แล้วก็มาตกนะ ผมจะเอาเหยื่อที่มัน จับปลาใหญ่ 10% ก่อนนะ ในส่วนนี้นะครับ มาใช้เล่นๆก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ ว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ปลามานะ ผมก็จะมาใส่ตู้ปลานะครับ ตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะนะครับ เอามาเนี่ยครับ เอามาใส่แล้วเพิ่ม status ได้เลยนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนเห็นนะ ก็ผมอะเนี่ย 6 อะไรอะ 60 กว่าล้านเท่านั้นเองนี่ก็คือนี่ 74 ล้านแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตกปลาแต่ละตัวได้นะ เราเพิ่มได้เป็นอาจจะเป็น 10 ล้านเลยนะ ก็คือค่าพลังนี่เฟ้อมากนะ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะ แต่มันบวกทุกตัวละครที่อยู่ในช่องตัวละครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตกปลานะครับ เราซื้อร้านค้าเนี่ยผมแนะนำนะให้ซื้อตรงส่วนนี้นะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสนะในการได้ปลานะ นี่ผมแบบไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ว่านะ ได้แค่มาตัวหนึ่งเองนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อนะ มาเปิด มาเหมือนจับปลานะ อาจจะได้เยอะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเพิ่มคะแนนเนี่ยล็อตอะไรเงี้ย ทักษะเพิ่มขึ้นนะ ก็จะมาลองเล่นเรื่อยๆนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่านี่ครับ ไข่มุกอันนี้มันช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนะครับ เหมือนกับไปอัพนะ อัพในส่วนเบ็ดส่วนอะไรได้อีกนะ ผมคิดว่านะ กิจกรรมนี้นะ มันบวก มันเพิ่มตลอดไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะได้ตรงนี้มานะ เลเวล 2 เลเวล 3 ถ้ามันกิจกรรมมันมาเรื่อยๆทุกวันนะ ผมว่ามันไม่มี เขาเรียกอะไร มันไม่มี วันหมดนะ วันหมดเขตนะ หรือว่าวันสิ้นสุดนะ เราก็ตกไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีอันดับนะ ไม่มีอันดับบอกนะ ผมคิดว่าความสำเร็จพิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเป็นการแข่งกันอีกทีนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแข่งอะไรทั้งนั้นนะ เราก็แข่งกับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เก็บ status พวกนี้นะ เยอะมากๆนะ ถ้าหากเราได้ตรงนี้มาเราก็ได้ทั้งเพชรนะ ได้การเจาะเกาะ โอ้โฮ เยอะมากนะ ในส่วนนี้นะ เนี่ยแวววานเพชฌฆาตนี่ปิดกั้นนะ บวกไปเยอะมากนะ เนี่ยยิ่งแบบไปเยอะๆนะ ยิ่งอันนี้นะ โหเนี่ยบวกไปเยอะมากนะครับ อันนี้ผมยังไม่เห็นมั้ง มันได้แค่นี้มั้งนะฮะ เดี๋ยวเกาะร้างนะ เดี๋ยวต้องไปในเกาะร้าง ผมต้องเก็บพวกนี้ไปให้หมดก่อนนะครับเนี่ย เราจะได้เพชรนะครับ หรือว่าผมอาจจะไปเก็บปลาไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามีตัวช่วยก็คือเนี่ยร้านค้านะ ซื้อเพชรมาได้เลยครับ เพชรเราก็ไล่สำรวจไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหม เราก็ไปเก็บกล่องเราก็ได้ 400 400 400 ใช่ไหมครับ ก็ได้ประมาณสัก 4,000 นะ เราก็ 4,000 เนี้ยมาซื้อเบ็ด ไอ้เราซื้อไอ้เบ็ด ไอ้เขาเรียกนะเหยื่อนะ เหยื่อมานะ ผมมองอันเนี้ยน่าจะโอเคนะ ปลาใหญ่ 10% นะ หรือไม่เราอยากจะตกปลานะ เราก็มีโอกาส นี่ครับ ความสำเร็จในการตกปลา 5% นะ หรือว่าเราใจร้อนอ่ะ เราต้องการที่จะเร็วๆอ่ะ เราก็ต้องเลือก การจับปลาในส่วนนี้ ปลาตัวเล็ก 15% ตรงนี้นะ 500 เราเสีย 500 นะ นี่ครับ เนี่ยเราจับปลาใหญ่นะ เอากบไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากเราจับสำเร็จในตกปลา 15% ก็น่าสนใจนะครับ สำหรับผีเสื้อเนี่ยครับ ถ้าต้องการแบบว่าต้องการเปอร์เซ็นต์ในการตกปลา ผมคิดว่าผีเสื้อน่าจะดีที่สุดนะครับ เราจะได้ปลามาตลอดนะ ไม่ใช่แบบเกลือตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อในส่วนของผีเสื้อนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองนะ เดี๋ยวรอให้เหมือนกับในส่วนของเนี่ยเต็มก่อนนะ เหลืออีกประมาณสักนะ 2 นาทีนะ เดี๋ยวผมรอ 2 นาทีนี้นะครับ แล้วลองตกปลา แล้วผมลองซื้อในส่วนของผีเสื้อมาก่อนนะ เนี่ยมันจะมีโอกาสสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ เราจะมีที่ดินนะ ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือถ้าหากเราเก็บเลเวลมาเพิ่มได้นะ เราก็จะเพิ่มในส่วนนี้ขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยครับ ตู้ปลาก็อย่างที่บอกนะ เราก็เก็บ มันจะมีข้อมูลนะนี่ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็คือ status ที่เราได้นะ ปัจจุบันนะ เราได้อะไรมานะ เราบวกอะไรบ้างนะ ในส่วนนี้ 80,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับ ช่วย status ของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วอันนี้ช่องเก็บของพวกนี้นะ เพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ้ย ไอ้แต้มเนี้ยนะ เราได้มายังไงนะเนี่ย ปลาเหรียญปลาเนี่ยครับ เราสามารถที่จะไปที่ตู้ปลานะครับ แล้วก็ไปบวกรายชื่อปลาแล้วก็ปลดล็อกนะ ใช้ต้อง 90,000 นะครับ ใช้เยอะเหมือนกันนะ แล้วถ้าหากปลดหมดเนี่ยน่าจะใช้เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สะสมพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ครับ เป็นการนะสำหรับการตกปลาเนี่ยการกิจกรรมตกปลาเนี่ยสามารถเพิ่ม status ให้เพื่อนๆอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อันนี้เนี่ยผมจะมาตีคนอื่นอีกนะ แล้วผมลองหยุดขุดคุยได้ไหมเนี่ย ผมเห็นด้วยนะ แล้วผมจะไปตีคนอื่นอีกนะเนี่ย ผมจะไปตีคนอื่นนะ เดี๋ยวผมเล็งนะ นี่ฮะ 700นะ ผมไปดูแบบว่าใครได้พันเนี่ย ผมจะไปตีนะ นี่ฮะ ได้พันแล้วนะ ผมจะไปตีเขานะ ไปปล้นเขานะ นี่ฮะ ผมจะไปปล้นเขาเลยนะ ตอนนี้ไปปล้นเขาแล้วนะ ที่ผมรีบปล้นเพราะอะไรครับ เดี๋ยวมันจะหมด มันจะรีแล้วนะ ผมต้องรีบปล้นนะครับ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงผมก็จะมาตีอีกนะ เนี่ย เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยวผมก็จะรีนะ ผมก็จะบันทึกการต่อสู้ ผมจะได้มา 210 อันนั่นเองนะ ก็คือจะสามารถที่จะมา เขาเรียกอะไรอ่ะ มา เอามาใช้นะ เอามาใช้ในส่วนนี้ได้เลยนะ นี่ครับ 800 เลยเห็นไหม ผมได้ 800 ผมแย่งชิงเขามา <laughs> ผมแย่งชิงเขามาครับ ต้องขออภัยนะ ต้องขออภัยเป็นการแย่งชิงจริงๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่โดนผมนะ นั่นไปต้องขออภัยนะ ผมซื้อในส่วนของเนี่ย ผีเสื้อมาก่อนเลยนะครับ นี่ผีเสื้อมา 10 อันนะ แล้วผมก็ไปเลือกเบ็ดตกปลาก่อนนะ ไปเลือกเหยื่อนะ ผมใช้อันนี้ผีเสื้อก่อนเลยนะ นี่ใช้แล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้เพื่อนๆดูนะว่าผีเสื้อเนี่ยมันจะได้ปลาจริงหรือเปล่านะ ผมว่าอยากจะได้ ตัวดีตัวปลามากันนะ ว่ามาอัพ status ผมสักหน่อยนะฮะ ได้ปลามานะครับ ความเร็วเพิ่ม 20% นะ หายากด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่านะ การเพิ่มในส่วนของผีเสื้อนะ เพิ่มการตกปลาได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือปล่อยในพิพิธภัณฑ์สัตว์นะครับ ผมไปส่วนนี้เลยนะ นี่ครับ ผมได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะ ผมไปปล่อยนะ ผมจะได้ความเร็วเพิ่มอีกนะครับ นี่ครับ ในส่วนนี้นะครับ นี่ผมได้ความเร็วมาเพิ่มแล้ว นั่นหมายความว่า ผมจะรอนะ การมีเบ็ด อะไรเรียกนะ การได้นะ การซื้อเบ็ด การซื้อเหยื่อนะ การซื้อเหยื่อนะ ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะตกปลาได้นะ ผมซื้ออันนี้เพราะโอกาสได้ต้อง 15% นะ เยอะที่สุดแล้วนะ นะครับ ก็นะไปลองดูนะ เพื่อนๆอยากจับปลาตัวใหญ่ได้ก็เอากบนะ เอากบนะ ปลาตัวใหญ่น่าจะ เขาเรียกอะไร น่าจะได้ status ที่เยอะนะ เนี่ยผมว่า พลาดนะ ผมพลาดนะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดแบบผมนะ ผมเสียไป stamina นะ ไป 200 แบบ แบบไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ผมพอเล่นได้นะครับ การแย่งชิงของการเขาเรียกการแย่งชิงนะตอนนี้นะ ก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดแน่นอนครับ เพิ่งเริ่มต้นเองนะ วันนี้วันแรกนะ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะ ก็เริ่มมีการแข่งขันกันแล้วนะอย่างดุเดือดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เฝ้านะ ก็เฝ้าดูนะ เฝ้าดูของตัวเองให้ดีนะครับ อย่าให้ใครนะมาปล้นเราได้นะ สำหรับสายฟรีนะ ผมว่าประมาณสัก 500 หรือ 1,000 ก็รีบนะ รีบมาเก็บได้แล้วนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะโดนคนขโมยนะ ไม่ใช่แค่ผมขโมยนะ ก็จะมีคนมาขโมยของเพื่อนๆนะครับ เนี่ยผมก็จ้องขโมยอยู่นะ คนได้เยอะเป็นพันเนี่ย ผมจ้องขโมยอยู่นะตั้ง200นะครับ ก็นะครับสำหรับนะ การตกปลาก็ผมก็คิดว่า เพื่อนๆก็ได้ความรู้ไปครบถ้วนแล้วนะ ณ ตอนนี้นะครับ ก็นะครับ อย่างสุดท้ายนะผมขออภัยมากๆนะถ้าผมตีใครไปนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆปล่อยแต้มไว้นะ ยังไงก็ต้องมีคนมาปล้นของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากทิปการตกปลานี้ไว้ด้วยนะ เป็นการเพิ่มเติมนะ ว่านะครับ จะใส่ยังไงจะอะไรแบบไหนนะ เพราะผมก็เพิ่งเล่นกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากนะ เหมือนกับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆติดตามมีสาระน่ารู้นะ แล้วอีกอย่างนึงถ้าเพื่อนๆตอนนี้นะ เดี๋ยวรีเซิร์ฟมานะ ก็จะมีกิจกรรมหมูป่านะ ผมทำไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปใส่ใน playlist นะครับ เพื่อนๆนะ สามารถที่จะไปเล่นไปลองเล่น แล้วก็ไปลองลากเส้นนะครับ กิจกรรมหมูป่านะครับ กับผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ใน playlist ของผมนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม